วันนี้ไปเที่ยวกันต่อที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ระหว่างทางเราได้แวะซื้อของฝากติดไม้ติดมือกันสักหน่อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมึกแห้งปลาแห้งของแห้งผลไม้อบกรอบ ได้ของฝากเป็นที่พอใจสบายใจกันแล้วนะคะ เราก็ออกเดินทางกันต่อค่ะ เอะเอะเอะมีเด็กท้ายรถแอบงีบหลับไปแล้วหนึ่งคนค่ะ ขับรถลัดเลาะเลียบชายหาด เพื่อไปยังจุดชมวิวเนินนางพญาแห่งคุ้งวิมาน จุดชมวิวที่สวยที่สุดของจังหวัดจันทบุรี กับภาพบรรยากาศวิวทิวทัศน์ของทะเลและภูเขาที่สวยงามมากค่ะ หลังจากชื่นชมความงามของทะเลกันแล้วนะคะ เราก็ออกเดินทางกันต่อค่ะ มาชมโบสถ์เซรามิกสีน้ำเงิน สีสันโดดเด่นที่วัดปากน้ำแขมหนู เป็นโบสถ์ที่งดงามวิจิตรการตา ตกแต่งด้วยเซรามิกสีขาวตัดกับสีน้ำเงินที่ใครได้เห็นต้องตะลึงในความงดงามค่ะ ภายในโบสถ์นะคะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมานะคะ บริเวณรอบโบสถ์ยังเป็นจุดถ่ายภาพในหลาย ๆ มุมค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ